ไม่เฉพาะแต่คนในประเทศเท่านั้นนะคะที่รอลุ้นผลการเจรจาระหว่างรัฐบาลของเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเพื่อนำไปสู่ข้อตกลงหยุดยิงค่ะเพราะว่าแรงงานเมียนมาที่อยู่ในไทยกว่า สองแสน คนขณะนี้ก็รอฟังความคืบหน้าเช่นเดียวกันนะคะว่ากระบวนการสันติภาพจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็เตรียมที่จะโยกย้ายกลับไปสู่บ้านเกิดค่ะติดตามรายงานจากคุณสรันทรแก้วเวียงชัยค่ะ
จังหวัดสมุทรสาครของไทย มองเผินๆอาจจะคล้ายเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของเมียนมาไปแล้ว โดยความที่มีแรงงานเมียนมาทำงานและอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่าหลักแสน ภาพเมื่อสองปีก่อนที่คนงานต้อนรับองซานซูจีกันอย่างเนืองแน่น บอกได้ดีว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมคนงานเมียนมามากขนาดไหน
แม้จะไม่เชื่อมั่นนักว่ากระบวนการสันติภาพจะเกิดขึ้นได้จริง แต่ชาวเมียนมาส่วนใหญ่ที่เข้ามาทำงานในไทยต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า หากสันติภาพเกิดขึ้นในเมียนมาเมื่อไหร่ พวกเขายินดีจะกลับไปทำงานที่บ้านของตัวเองค่ะ
ความแตกต่างทางชาติพันธุ์ที่ต้องมาอาศัยอยู่ในต่างแดนร่วมกัน เป็นเรื่องปกติของภาพชีวิตที่นี่ ชาวเมียนมาหลายๆคนที่เข้ามาทำงานในตำบลท่าทรายจังหวัดสมุทรสาครเห็นตรงกันว่า ถ้าบ้านเกิดสงบลงจริง ก็จะกลับบ้านเพื่ออยู่ใกล้ชิดครอบครัว
กลับค่ะ เพราะอะไรที่หนูนั้นมันมีครอบครัวของเรามีอยู่นั้นนะคะ
น่าจะกลับ ค่ะ เพราะว่าอยากอยู่ที่บ้านมากกว่า ก็อยู่ที่นี่ก็ ก็ต้องเสียตำเสียค่าพาสปอร์ตเสียอะไรเยอะอยู่ ค่าสงบแล้วมีงานทำก็กลับ
ถ้ามองว่าอยู่แบบสงบเรียบร้อยต่างคนต่างมันก็ไปทางเกมไม่ได้มันเหมือนประเทศอื่นอ่ะ คนบางก็อยากจะกลับบ้านอยากอยู่ประเทศเราเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันถ้ามันพัฒนาขึ้นมันก็ดีนะแต่ว่าไม่รู้มันจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่าอย่างที่เขาบอก
ประธานเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติเมียนมาเห็นว่า หากกระบวนการที่รัฐบาลกำลังดำเนินการก่อให้เกิดสันติภาพในเมียนมาจริง ชาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานในไทยส่วนใหญ่ก็ต้องการกลับไปทำงานในประเทศ เพราะเมื่อประเทศสงบ สถานประกอบการในเมียนมาก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น
ก็ช่วงอย่างก็คิดแบบนี้เลยครับ ก็ตอนนี้รัฐบาล ตอนนี้ กำลังสร้างโรงงานอยู่ ประเทศพม่า เวลามีงานทำ ก็ลงตั้งโรงงานเสร็จก็ ส่วนใหญ่ก็กลับกลับไปประเทศพม่าก็มีข้อ อยู่เมืองไทยค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยพอ พออยู่ได้แต่ว่า ค่าใช้จ่ายอยู่ทุกคนคิดว่าอยู่บ้านพ่อแม่ไม่เสียงาน ก็ คิดอย่างนี้ครับ
การปะทะกันระหว่างรัฐบาลเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมีมาตั้งแต่ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งรัฐบาลชุดปัจจุบันนำโดยประธานาธิบดีเต็งเส่งระบุถึงข้อเสนอและผลักดันการเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติพันธุ์มาตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สรันทรแก้วเวียงชัย ไทยพีบีเอส รายงาน